กระท้อนกระท้อนก็
ทางนี้มาทางนี้มา ดูซิไขข้อยังใช้กันได้อยู่ป่ะ ฮะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ ชึ กฐินผ้าป่าในงานวัดงานโย มาแอวมาโฮมมาเต้นฟ้อนรำวง รุ่นใหญ่รุ่นน้อยโตมาคงนวลอนงสามชารำวงกับคุณพ่อจึง แต่งสีสันชีวิตชีวาคนบ้านไทยชาวนาชาวไร่สุขใจในงานบุญ ท้องฟ้าสว่างเป็นรุ่งอรุณโนไทยเราเริ่มต้นใหม่ยามฟ้าราตรี เปลี่ยนเป็นให้รักน้องใจไม่ตรี ร้อยวันพันปีรักคงที่ จากคืนนี้คงต้องมีวันพบเจอรักใครจึงเบิกข่าวเบิกมืออำลา ชื่นใจจัง ดู จริงๆแล้วตัวเองดูมอนิเตอร์อยู่ข้างหลังตั้งแต่พี่ๆเพื่อนๆหลายคนออกมา ร้องแล้วนะคะแล้ว ก็มีการฉายภาพไปที่ คนดู แล้วเราก็รู้ว่า เป็นคนรุ่นเราจริงๆ พยายามมองหาเด็กวัยรุ่นอายุประมาณ 18-19 แต่เราหาไม่เจอค่ะ เราเจอตั้งแต่ 40 อัพ 40 อัพที่เข่าดีไหนยกมือหน่อยแล้ว โอ้ เยอะไหมเยอะไหม อ่ะ พี่อ้อยอาจจะได้ เต้นแพลตฟอร์มที่มันเป็น pattern แบบนี้ ในเพลงสาวรำวงแบบนี้ เป็นครั้งแรกที่ทำงานกับเชนนะคะแล้วอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเพราะว่าคิดว่า อีกหลายปีถ้าเชนจัดอีกไม่ทราบว่าไขข้อมันยังจะไหวไหม เอาละค่ะแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนคนไหนเคยดูอ้อยกะท้อนที่เล่นคอนเสิร์ต ตามวัดบ้างไหมมีไหมคะ มีไหม มีนะพอมีนะคือจะเล่าให้ฟังสมัยก่อนเนี่ย ตัวเองอ่ะไปกับวงกระท้อนแล้วก็ เล่นตามวัดปิดวิกส่วนใหญ่แล้วเวลาไปเล่นนะเราไม่ค่อยได้เล่นตามแบบ เฮ้ยวันนี้เราเล่นพารากอน เฮ้ยกระท้อนได้เล่นพารากอน จริงๆแล้วต้องเล่นตามเมนอะเมนวัดเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้มาเมคนะคือเวลากระท้อนเล่นปิดวิกอะ เข้าใจใช่ไหมเขาจะปิดวิกล้อมรั้วน่ะเขาก็จะ เวทีจะหันหน้าสู้เมนเลย สู้กันอย่างเงี้ย เผาก็เผาไปสิฉันก็ร้องไป กระท้อนก็เล่นไปเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะสมัยก่อนเนาะ แล้วตัวอ้อยเองเนี่ย ได้ทำงานร่วมกับค่ายเทปค่ายหนึ่งจะบอกว่าค่ายเทปเนาะสมัยก่อนเขาเรียกเทปคาสเซ็ตถูกไหม ยังทันกันไหมคะ ทันนะยักหน้ากันหมดแสดงว่ารุ่นเดียวกัน <laughs> ยังทันนะไอ้ที่มันต้องใช้มือกอเวลามันยืดอ่ะ เป็นใช่ไหม อ่ะ เวลามันยืดเดี๋ยวจะฟังสมมุติว่าทั้งอัลบั้มของพี่อ้อยอ่ะ ชอบสาวรำวงเพลงเดียวเว้ยกอเดี๋ยวกอ เอาปากกาหมุนอ่ะ พี่อ้อยก็ได้ทำงานอยู่กับค่ายหนึ่งคือค่ายครีเอเทียตอนนั้นครีเอเทียเปิดจะทำเพื่อชีวิตนะคะแล้วก็มีกระท้อนนี่แหละเข้าไปทำเป็นเพื่อชีวิตวงแรกของครีเอเทียตอนนั้นนะคะแล้วก็ หลายๆคนให้การต้อนรับเป็นอย่างดีตั้งแต่ 30 ปีที่แล้วจน 36 ปีสิกระท้อนดังปี 30 จนตอนนี้ ปี 66 แล้วก็น่าจะ 36 ปีประมาณนั้นได้นะคะก็ยัง หลายๆคนก็ยังจำเพลงสาวรำวงอยู่ในใจตลอดขอบคุณมากเลยขอบคุณจริงๆนะคะ เสียดาย วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงช้าให้ฟัง เพราะว่า อย่าเอาสิ เห็นไหมนึกสิว่าสงสาร ไหนดู พี่ระยะมาป่ะเนี่ย เจ้าของค่ายมาป่ะ เอางี้ ขอให้หลายๆคน เดี๋ยวเราขึ้นให้นิดหนึ่งนะเราร้องเกิน7 คำไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะ เราขึ้นให้นิดนึงเราอยากดูว่า ร้องกันได้ไหม จะเก็บเอาไว้ในความทรงจำของผู้หญิงคนนี้ เอานะ เราจะร้องถึงคำว่าแค่ไหนนะ โอเคเข้าใจตรงกันนะ ไปแล้วนะ เธอ ว่ารัก ต่อเลยต่อเลยนับ หยุดทุกคนหยุด เดี๋ยวนับก่อนเกิน7 คำนะ หยุด <laughs> เอาเป็นว่าคราวหน้าถ้าเราได้พบปะจะเจอกันอีกไออาจจะได้ร้องเพลงนี้เป็นเพลงให้ฟังนะคะเนื่องจากว่าวันนี้ ที่ไม่ได้ร้องเพลงนี้เพราะว่าศิลปินน่ะเยอะมากแล้วตัวอ้อยเองอ่ะ พี่ชอตมองว่า เข่ายังใช้ได้ แกก็เลยส่งมาอยู่ในกลุ่มของการแดนซ์ เต้นเป็นไงไปกินเป็นไงเฟิร์ฟโอ้ ฟิว เห็นไหม แค่นี้ก็หอบแล้ว สาวรำวงเนี่ย ไม่ได้สวยหรูอย่างที่ทุกคนคิดนะคะสมัยก่อนเนี่ยเด็กคนที่มาเป็นสาวรำวงเนี่ย ต้องทำไร่ทำนา แล้วก็พอเวลา ว่าไงนะ <laughs> พอทำไร่ทำนาเลิกจากทำไร่ทำนาเสร็จปิดเทอมเขาก็มาเป็นนางรำ อายุ 13-14 เองแล้วตัวอ้อยเองเนี่ย ได้เข้าไปดูน้องๆเขาทำงานแบบนี้จริงๆแล้วอ้อยบอกตรงๆเลยนะคะตอนนั้นอ้อยชอบ พี่ออสคีรีบูล ชอบ พี่ต้อมเรนโบว์เพราะว่าเราเป็นเด็กผู้หญิงใสๆเราชอบเพลงป๊อปเข้าใจป่ะชอบเพลงประมาณเพลงฟังอย่างนั้นหลายๆคนก็ชอบใช่ไหม อ่ะแล้วก็พอน้าซูให้ร้องสาวรำวงเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยสาวรำวงมันอาจจะไม่เหมาะกับเราแต่พอเราได้ไปเจอสภาพแวดล้อมเราก็ไปดูชีวิตของเด็ก ที่ทำงานสาวรำวงอ่ะ เราเลยซึมซับเราเลยอยากถ่ายทอดเพลงนี้ก็เลยเป็นเพลงนี้ให้หลายๆคนได้ฟังกันนะคะ ถามอีกคำเดียวเราจะไปแล้วนะเราจะไปละ ไข่ข้อยังดีกันอยู่ใช่ไหม ขอได้ดังไข่ข้อยังดีใช่ไหม ถ้าดีนะ เดี๋ยวไปเจอคนนี้คนนี้ไขข้อดีเหมือนกัน ไปเจออีกค่ายหนึ่งนี่แบบว่าโอ้โห สุดยอดไปละสวัสดีค่ะ